สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม
สปก.ไม่เพียงแต่จะมีหน้าที่ในการจัดที่ดิน แต่อยู่เคียงข้างกับพี่น้องเกษตรกร ช่วยยกระดับสินค้าเกษตรกรให้มีคุณภาพและมาตรฐาน สร้างรายได้ให้มีความมั่นคงแข็งแรง สร้างตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ให้พี่น้องมีรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขในเขตปฏิรูปที่ดินครับ เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสปก.จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการที่เกษตรกรนะคะเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนั้น จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะและความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการพัฒนาอาชีพต่างๆนะคะแล้วก็เสริมรายได้ให้กับเกษตรกรโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลย ดังนั้นเนี่ยการเป็นเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์จะมีอะไรบ้างนั้นพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พบกับดิฉันพัฒพิชาเมธากรเจริญค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะพามาเยี่ยมเยือนนะคะที่สหกรณ์การเกษตรแม่พริกจำกัดนะคะที่จังหวัดลำปางนั่นเองที่นี่นะคะเป็นสหกรณ์ที่มองเห็นถึงคุณภาพของผลผลิตสินค้านะคะนั่นก็คือส้มเกลี้ยงหรือว่าถ้าเกิดชาวภาคกลางเนี่ยนะคะก็จะเรียกกันว่าส้มเช้งนั่นเองค่ะซึ่งผลไม้พื้นถิ่นของที่นี่นะคะเขาต้องการที่จะยกระดับนะคะให้เป็นผลไม้ประจำถิ่นของจังหวัดลำปางก็จะมีการส่งเสริมนะคะให้ปรับปรุงคุณภาพของผลผลิตจนได้รับรองมาตรฐาน GAP นั่นเองค่ะและก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้กับผลผลิตและก็เป็นการขยายตลาดอีกด้วยและวันนี้นะคะแน่นอนค่ะเรามีแขกรับเชิญนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของสหกรณ์ของที่นี่นะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้ง4ท่านนะคะเริ่มจากท่านแรกนะคะคุณชัชวาลแก้วมานหรือว่าพี่ชัดนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการของสหกรณ์ค่ะถัดมานะคะคุณเจียมจิตแกมนินนะคะหรือว่า แม่เกียกนะคะสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนะคะถัดมานะคะอีกหนึ่งท่านนะคะท่านเป็นประธานนะคะของสหกรณ์นะคะพี่ผัดนะคะหรือว่าคุณชัยวันและอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะคุณสุรชัยใจฟูหรือว่าพี่มาศนะคะสวัสดีทั้ง4ท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะขออนุญาตเรียนถามทางด้านของแม่เกี๊ยกก่อนเลยนะคะในฐานะที่เป็นสมาชิกนะคะเราก็ทราบถึงจุดเริ่มต้นว่าเดิมเนี่ยก็มีการปลูกส้มเกลี้ยงมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยนะคะเจอปัญหาอะไรแล้วมาถึงทุกวันนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
เจ้า เจ้า นี่ก็เป็นเกษตรกรส้มเกี้ยงคนหนึ่งนะเจ้าที่สืบทอดมาจากพ่อแม่นะเจ้าซึ่งตัวเองก็ได้สืบมาเป็นเวลาประมาณ10 ปีเจ้าตั้งแต่ปลูกส้มเกี้ยงมาเนาะต่อจากพ่อแม่มาเจ้า
ค่ะ
ปัญหาที่เกษตรกรมีคือปัญหาด้านตลาดนะเจ้าราคาถูกเจ้าก็ทำให้บ่มีรายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัวเท่าใดนะเจ้าพอมาเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรแม่พริกของเราเนาะก็ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนในด้านการตลาดนะเจ้า
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งครั้งแรกนี่จำได้คือ จาก10 บาทมันจะเป็น 25 บาทนะเจ้า
ค่ะ โอ
สำหรับเกษตรกรเราก็ดีใจเนาะที่
้ ค่ะ
มีรายได้สูงขึ้นนี่นะเจ้าเพื่อมาจุนเจือครอบครัวนะเจ้าแล้วก็ได้รับการสนับสนุนหลายๆอย่างเข้ารับการอบรมอะไรอย่างเนาะก็รู้จักมาปฏิบัติ
อืม ค่ะ
เนาะปฏิบัติสวนส้มของเราเพื่อที่จะ เพิ่มคุณภาพผลผลิตของเราเจ้าก็ราคาเราก็ดีขึ้นเนาะเพราะว่า ช่วงสารทจีนน่ะจะเป็นที่
ค่ะ
นิยมเนาะนิยมที่เอาไปนำเป็น
อา
ที่เปิ้นเอาไปทำพิธีทางศาสตร์จีนเนาะคนจีนนะเจ้า
ค่ะคนจีน ศาสตร์จีนค่ะ
ราคาก็สูงขึ้นนะเจ้าเจ้า
ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าแต่ก่อนอาจจะปลูกไปก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะจะไปขายใครขายที่ไหนยังไงนะคะแต่ว่าพอมีสหกรณ์มาแล้วเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันแล้วก็มีช่องทางทางการตลาดมากขึ้นนะคะมาเรียนถามท่านประธานบ้างค่ะ
เจ้า เจ้า
จุดเริ่มต้นของสหกรณ์การเกษตรแม่พริกจำกัดที่นี่เนี่ยเรามีการรวมกลุ่มหรือว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงคะท่านประธาน
คือขั้นแรกนั้นสหกรณ์การเกษตรแม่พริกของเรานะครับ มีการรวมกลุ่มกันขึ้นและประชุมหารือกัน แล้วขอตังกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือว่าทางราชการ
ค่ะ
ขึ้นมาช่วยประชุมหารือกัน เพื่อตั้งเป็นกลุ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนนั้นตังสหกรณ์การเกษตรแม่พริกนี้มีกลุ่มมี
ค่ะ
แค่3ตำบลเดียวได้ขยายเป็น4ตำบล ขั้นแรกนั้นมีแค่3กลุ่มนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็ขยายขึ้นได้ถึง30กลุ่ม
โอ
ปัจจุบันนี้นะครั้บ
ตอนนี้มี30กลุ่มแล้ว
ครับมี30กลุ่มครับ
โอ้จะเห็นว่าจำนวนสมาชิกนี่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
มากเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ มาพูดถึงทางด้านของพี่ชัดบ้างในฐานะเป็นผู้จัดการนะคะแล้วก็
ครับผม
เข้ามาดูแลส่งเสริมให้สมาชิกในสหกรณ์เนี่ยได้ทำในเรื่องของการตลาดมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยนะคะในส่วนของผู้จัดการเนี่ยเราเข้ามาช่วยส่งเสริม ทางด้านการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ส้มเกลี้ยงยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกนะครับที่ เขาจะได้มาตรฐาน GAP นะครับก็เข้ามาช่วยส่งเสริม แล้วก็ช่วยมาดูแลนะครับเนาะให้ความแนะนำแก่สมาชิกเนาะช่วยดูแลส้มเกลี้ยง ให้มีคุณภาพ ขึ้นมาแต่ พอถึงตอนที่เราจะขายที่จะได้ราคา
ค่ะ
เข้าสู่ห้างแมคโครหรือว่า ห้างใหญ่ๆนะครับเนาะแล้วก็
ค่ะ
มันยังไม่ได้มาตรฐานพอที่จะ หรือคุณภาพที่จะส่งเข้าไปในห้างแล้วก็ ติดต่อทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และก็สหกรณ์การเกษตรแม่พริกเราก็
ค่ะ ค่ะ
นัดกลุ่มของส้มเกลี้ยงตั้งกลุ่มขึ้นมาของส้มเกลี้ยงแล้วก็
อืม
ให้สมาชิกของสหกรณ์เราเนี่ย
ค่ะ
มีการอบรมนะครับจาก กรมส่งเสริมสหกรณ์และก็
ค่ะ
เจ้าหน้าที่สหกรณ์ด้วยนะครับเนาะให้ รับมาตรฐาน GAP ขึ้นมานะครับให้มีคุณภาพขึ้นมาเพื่อให้สมาชิก
ค่ะ
ของเรานะครับได้มีผลผลิตที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่ดีและก็มีคุณภาพมีความปลอดภัยืนะครับเนาะให้สมาชิกเนี่ยแล้วก็ถึงผู้บริโภคด้วยนะครับเนาะ
อ ม ค่ะ
มันไม่มี สารเคมีนะครับเนาะปลอดภัยทุก
ค่ะ
อย่างเลยนะครับเนาะ
อา
ครับ
เมื่อผลผลิตได้คุณภาพนะคะแล้วก็ได้รับรองมาตรฐาน GAP ตอนนี้ได้รับรองเรียบร้อยแล้วนะคะผู้บริโภคมั่นใจมากขึ้นนะคะหรือว่า
ครับ ครับ ครับผม
Modern Trade หรือว่าที่รับไปจำหน่ายอย่างเช่นแมคโครเขาก็มั่นใจในคุณภาพของเรา
ครับผม
ก็นำมาสู่ราคาที่ดีต่อมาด้วยนะคะทีนี้มาพูดถึง
ครับราคาที่ดีครับ
ทางด้านของพี่มาศนะคะเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะแต่ก่อนเนี่ย เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยนะคะรายได้เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็ได้รับประโยชน์จากการเข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนรายได้อะ แย่มากอยู่ที่ประมาณ10 บาทส้มเกี้ยงของ บ้านเราเลยนะ
โลละ10 บาท
10 บาท
ค่ะโอ้
พอมาเป็นสมาชิกของสหกรณ์
ค่ะ
25 บาทเลยนะครับ
โอ้เกินเท่าหนึ่งนะคะ
<coughs> เกินเท่า
ค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วเรายังได้รับประโยชน์ในด้านอื่นๆจากการที่เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ยังไงบ้างคะพี่
แล้วก็มีทุนมันมีราคากันนะแล้วก็ไปวิ่งไปเป็นสมาชิกของสหกรณ์เกษตรไม่
ค่ะ
จำกัดอ่ะ
อา
แล้วก็ไปกู้เงินทุนมา
อ๋อ
ใช้ปุ๋ยพวกนี้ครับส้มเกี้ยงเราต้องดูแลด้วยปุ๋ยด้วยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
ผลมันจะได้
ตรงตามสเปกที่ต้องการของตลาด
ครับ ครับ ของตลาดเลยครับ
ดังนั้นก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องการการมีเงินทุน
ครับ
แล้ว เมื่อต้องมากู้ เรื่องของดอกเบี้ยหรืออะไรมันแตกต่างกับข้างนอกเยอะไหมคะ
แตกต่างเยอะครับ
อา
ดีมากเลยครับที่ว่ามีสหกรณ์เกิดขึ้นมาใน
อ๋อ
หมู่บ้านเนี่ย
ก็ทำให้สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยสามารถจะมีทุนรอนที่จะมา สร้างผลผลิตดีๆต่อไปแล้วก็ได้เงินกลับมาแล้วก็มาชำระ
ครับ ครับครับ
คืนกับสหกรณ์นั่นเองนะคะสุดท้ายค่ะให้พี่ชัดนะคะฝากถึงนี่เลยค่ะผลผลิตดีๆนะคะผลิตภัณฑ์ส้มเกลี้ยงนะคะที่ได้
ครับผม
โฆษณาไปเลยประชาสัมพันธ์
รับ มาตรฐาน GAP เรียบร้อยแล้วนะคะนี่มีเป็นแบบแพคเกจจิ้งพร้อมดื่มด้วย
ครับพร้อมดื่มด้วย
นะคะ เชิญค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับ ก็มี ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็อยากจะโฆษณาถึงประชาชนทั้งประเทศเลยก็แล้วกันนะครับให้ช่วยกันสนับสนุน นะครับให้ประชาชนหรือสมาชิก หรือเกษตรกรทุกที่นะครับเนาะช่วยกันลองชิมดูรสชาติของส้มเกลี้ยงที่อร่อยนะครับและก็ส้มคั้นของส้มเกลี้ยงที่อร่อยนะครับรสชาติดีนะครับ
จากความร่วมไม้ร่วมมือนะคะของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะรวมไปถึงสหกรณ์การเกษตรแม่พริกจำกัดนะคะในพื้นที่นะคะที่อยู่ในจังหวัดลำปางนะคะก็จะได้เห็นนะคะผลผลิตดีๆนะคะรวมถึงความร่วมไม้ร่วมมือของสมาชิกเองประธานเองนะคะแล้วก็ทางด้านของผู้จัดการรวมถึงทุกๆท่านเลยนะคะที่ร่วมแรงร่วมใจที่จะพัฒนานะคะผลผลิตที่อยู่ในท้องถิ่นของท่านนะคะแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้นะคะให้กับกลุ่มของท่านได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะคะก็เป็นสินค้าที่ได้คุณภาพแล้วก็ได้รับรองมาตรฐาน GAP ด้วยอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเราทั้ง4ท่านมากๆเลยนะคะทำให้เราได้มารู้จักนะคะอีกหนึ่งสหกรณ์การเกษตรที่น่าสนใจมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แต่ช่วงนี้นะคะเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเราก็ถือว่าเราเป็นประเทศที่ต่างชาติให้ความสำคัญนะครับการจัดงานวันดินโลกทุกวันที่ 5 ธันวาคม เราไม่ใช่จัดเฉพาะประเทศไทยเรา นะครับมี ประเทศเครือข่ายเกือบ200 ประเทศที่จัดร่วมกันจัดกันนะครับ อันนั้นวันที่ 5 ธันวาคมปีนี้นะครับเราจัดที่ ศูนย์เซสลานะครับที่ปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ ในงานก็อย่างที่ท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินได้ชี้แจงไปสักครู่ว่ามีกิจกรรมมากมายนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสิ่งสำคัญคือเราต้องการนะครับต่อยอดนะครับรักษาต่อยอดนะครับ สิ่งที่พระองค์ท่านได้สร้างไว้ให้กับคนไทยทั้งชาติ